เจ็บเข่านี่ชัดๆเลยนะง่ายๆงอเข่านิดนึง มันจะเจ็บแถวเนี้ยเข่ามันชอบติดในด้านนอกเนี่ยนะด้านนอกจะปวดร้าวตามสันหน้าแข้งนะ ขยับนี่ไม่ติดเนี่ยมันไม่มันติดนะเราก็ขยับตัว เราจะเปิดเนี่ย ชัดนะขยับ เนี่ยจะมี จุดเกาะของกล้ามเป็นไอ้ iliotibial band นะกดเนี่ยเห็นเป็นปุ่มเลยเนี่ยกดลงไปเลย เจ็บไหม นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 11 12 13 24 25 26 27 28 29 30ค่อยๆปล่อย จะร้อนวูบไปนะ ในเข่า กดเลยจุดเดียวนี่แหละขยับมาหนึ่งก็กด3รอบ ง่ายๆชัดๆโอเคไหม ไป
โอเคค่ะ